Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ ในเรื่องของความรักของชาวราศีพฤษภนั้น จะมีไพ่ดีไพ่เสียหรือว่าไพ่แนะนำอาจารย์ก็จะได้มาบอกนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีพฤษภด้วยนะคะ อาจารย์ขอเปิดไพ่ในอดีตของชาวราศีพฤษภเลยนะคะว่า เป็นมาอย่างไรบ้างนะ The Emperor 6 ไม้ The Empress 2 เหรียญ และก็ไพ่10 เหรียญนะคะ นี่ก็คือไพ่ความรักในอดีตนะคะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลย ไพ่ใบแรกไพ่ The Emperor เป็นไพ่ประจำราศีเมษนะคะ ชาวราศีพฤษภที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีเมษหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ คือชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมามีหลายคนเลยนะคะ มีโอกาสได้ทำงานหรือว่ามีโอกาสได้เคยคบหาดูใจกับชาวต่างชาติต่างภาษาหรือกำลังคบกันอยู่ตอนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และมักจะเป็นคนที่อายุมากกว่าตัวเองโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีพฤษภนั่นเองนะคะ เขามีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ บางทีเขาอาจจะจู้จี้จุกจิกหรือชอบบังคับนั่นนี่นู่นนั่นนะคะ ผู้หญิงชาวราศีพฤษภ แต่ด้วยความที่เขามีความหวังดีบุคลิกของเขามีความเป็นผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ แต่ถ้าบางคนในอดีตที่ผ่านมานั้นโอ้หนูยังไม่เคยคบกับชาวต่างชาติเลยค่ะอาจารย์ ก็มีอีกประเภทหนึ่งที่เคยคบหาดูใจกับคนที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่น หรือว่านักการเมืองระดับอำเภอจังหวัดหรือระดับประเทศเลยก็มีเช่นเดียวกัน และมีอีกอาชีพหนึ่งนะคะ จะเป็น นายพลนายพันนายร้อยนี่ได้หมดเลยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีอิทธิพลนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่า เขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะต่อสู้ไต่เต้ามาจนถึงทุกวันนี้ด้วยความสามารถของเขาเองนะคะ ในกรณีของผู้ชายชาวราศีพฤษภในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณนั้นเป็นคนที่แบบว่าแข็งแกร่งมากจิตใจเด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็มีอำนาจหน้าที่ในการตัดสินใจหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง อย่างที่อาชีพที่อาจารย์ได้กล่าวมาแล้วนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรือคุณอาจจะเป็น นักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับอำเภอจังหวัดหรือระดับประเทศก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือบางคนเป็นนายร้อยนายพัน ไปเลยก็ได้ถือว่าไพ่นี้เป็นไพ่ที่แบบ คนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีพอสมควรนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่หกไม้นะไพ่หกไม้นะปกตินะมันเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะแต่อาจารย์อ่านในเรื่องของความรักนั่นหมายความว่าในอดีตนั้น มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นได้มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่ นะคะ มีความภาคภูมิใจในตัวคนรักหรือคนรักมีความภาคภูมิใจในตัวชาวราศีพฤษภก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าไพ่มันสามารถสลับกันได้ในเรื่องราวของคุณนั่นเองนะคะ นะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Empress ไพ่ The Empress ใบนี้นะคะหมายความว่าโดยเฉพาะผู้หญิงนะชาวราศีพฤษภในช่วงอดีตที่ผ่านมา คุณมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนสูงคือมี feeling ของความเป็นแม่สูงบางทีคุณอาจจะดูแลนั่นนี่นู่นนั่นแฟนหรือว่าสามีจนบางทีสามีหรือว่าแฟนนั้นคิดว่าคุณเป็นแม่อีกคนของเขา อะไรประมาณนั้นเลยนะคะหรืออีกกรณีหนึ่งในช่วงอดีตที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภโดยเฉพาะผู้หญิงนั้นอาจจะตกอยู่ในสถานะของเมียหลวง นะคะ ไม่มีใครอยากตกอยู่ในสถานะของเมียหลวงถ้ามีเมียหลวงก็ต้องมีเมียน้อยใช่ไหมคะ นั่นหมายความว่าในอดีตนั้นบางคนก็อาจจะมาจับโป๊ะสามีได้นะคะว่าเขานั้นแอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้ ในกรณีของผู้ชายชาวราศีพฤษภอาจารย์ก็เรียกได้ว่าเป็นไพ่ที่ดีนะเป็นไพ่นารีอุปถัมภ์มีความใกล้ชิดสนิทสนมหรือแม่ให้ความรักหรือรักใคร่เอ็นดูลูกชายคนนี้เป็นพิเศษนั่นเองนะ ก็ถือได้ว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีสำหรับผู้ชายนะเพราะว่านารีอุปถัมภ์นั่นเองนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สองเหรียญไพ่สองเหรียญในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจารย์ค่อนข้างที่จะรู้สึกได้ว่าคนที่คุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างหรือว่าคุยกันแบบ on on off off เนี่ยนะคะก็ไม่ค่อยที่จะ คุยกันแต่ ในช่วงอดีตที่ผ่านมามีหลายคู่นั้นกลับมาคุยกันเพราะว่ายังมีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันอยู่หรือว่ายังมีสายใยหรือว่า ความรู้สึกดีๆความผูกพันที่ยังมีต่อกันอยู่นะคะคือพูดง่ายๆว่ายังมีผลประโยชน์ต่อกันนะคะแต่ถ้าจะเรียกว่ามันใช่รักแท้ไหมอาจารย์ที่เขากลับมานะ อาจารย์คิดว่ามันไม่ใช่นะมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างซึ่งกันและกันอยู่นะคะไพ่เหรียญมันเป็นเกี่ยวกับการเงิน การเงินนั่นหมายความว่ามันไม่ใช่ความรู้สึกใช่ไหมนะคะมันเป็นวัตถุสิ่งของภายนอกนั่นนี่นู่นนั่นนะคะ นะอันนี้สำหรับกรณีของคนที่แบบคุยกันแบบอ่อนๆออฟๆนั่นเองนะคะ ไพ่ในอดีตใบสุดท้ายนะคะ10เหรียญ ก็ถือได้ว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะสำหรับในอดีตของชาวราศีพฤษภนะคะ ใครที่มีที่ดินที่แบบว่าอาจจะเป็นที่ตกทอดจากบรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรก็แล้วแต่นะคะ รู้สึกว่าถ้าคุณจะขายนะคะอาจารย์คิดว่ามันจะได้กำไรดีพอสมควรหรือบางคนอาจจะขายไปแล้วก็ได้นะ ก็ได้กำไรอยู่พอจะได้กำไรอยู่อาจารย์อะไรประมาณนี้หรือบางคนทำธุรกิจหรือว่าอาชีพเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือว่าเกี่ยวกับซื้อขายที่ดินอะไรประมาณนี้ก็เป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะทำเงินทำกำไรได้ค่าคอมมิชชั่นดีมากๆสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะคะ โอเคนี่ก็คือเป็นไพ่ในอดีตนะคะของชาวราศีพฤษภนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีเมษราศีธาตุไฟราศีธาตุดินเนาะ ต่อมาอาจารย์ขอดูไพ่ในปัจจุบันให้กับชาวราศีพฤษภเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะในปัจจุบัน1เหรียญ5ถ้วย The Sun 9เหรียญและก็8ถ้วยนั่นเองนะคะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะฝั่งนี้ ก็คือ Eight of Pentacles ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค นะคะ ชีวิตเกี่ยวกับโชคชะตาเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนนะในช่วงปัจจุบันนะบางคนฟังมาถึงจุดนี้แล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กับอาจารย์ที่ทำนายแบบนี้นะทำไมอาจารย์ถึงทำนายแบบนั้นเพราะว่าคุณมีโอกาสมีช่องทางในการหาเงินและมีโอกาสที่จะได้จับเงินเป็นก้อนนะคะในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนนะถ้าเกิดว่าคนที่มีคนรักรู้สึกว่าจะได้ของขวัญที่ถูกใจจากคนรักของคุณด้วยนะถ้าเกิดว่าทองก็ทองแท้ถ้าเกิดว่าเพชรก็เพชรแท้นะพวกของจิวเวลรี่อะไรต่างๆนานาพวกนั้นนะคะหรือบางคนอาจจะเปิดร้านขายจิวเวลรี่ขายทองขายเพชรขายพลอยอะไรเงี้ย ก็มีเช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่5ถ้วยนั่นเองนะไพ่ใบนี้ปกติแล้ว คนที่มาดูดวงไม่ค่อยที่จะอยากจับได้ไพ่ใบนี้สักเท่าไหร่นักมันมีความหมายที่ไม่ค่อยที่จะดีนะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ หมายความว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันนี้นะคะเริ่มที่จะเสียดายเสียใจนะคะ รู้สึกว่าเสียใจจังเลยกับความรู้สึกดีๆที่เคยมอบให้เขาหรือว่าเสียดายเขาจังเลย เมื่อเสียเขาไปแล้วเพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าเขาเป็นคนที่มีค่าที่สุดในชีวิตอะไรประมาณนั้นนะคะออกจะดราม่านิดๆนะในช่วงปัจจุบันก็จะออกอาการแบบนี้อาจจะการน้อยๆอาการวิตกกังวลอาการแบบ โกรธตัวเองหรือว่าบางทีอาจจะโทษตัวเองเลยก็ว่าได้นะคะ นะ ก็คือบางทีนะคนเราเวลาที่มีอะไรอยู่ใกล้ๆเนี่ยมักจะไม่ค่อยเห็นคุณค่าแต่ว่าเมื่อเสียสิ่งนั้นไปแล้วเพิ่งจะมานึกเห็นค่าอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นนะคะและมีบางคู่นะคะที่จบความสัมพันธ์แบบงงๆนะคะอยู่ดีๆก็หายไปเลย ไม่ตอบแชทไม่ตอบไลน์ไม่อะไรทั้งนั้นบล็อกหรือว่าอะไรก็ตามนะคะคือแบบ เลิกกันแบบงงๆก็มีหลายคู่เช่นเดียวกันจึงมา ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจึงมาคิดว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่ตอบเราทำไมเขาถึงทิ้งเรานั่นนี่นู่นนั่นพยายามที่จะหาเหตุผลนะคะก็ ค่อนข้างที่จะเศร้านะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เดอะซันนะคะในดีมีเสียในเสียก็มีดีนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ก็ถือได้ว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ไพ่เดอะซันได้มาบอกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตาหรือว่าทำงานในแวดวง ที่มันสร้างชื่อเสียงให้กับเขาอะไรประมาณนั้นนะคะแต่เวลาอยู่กับแฟนจะอารมณ์แบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะคะมีอารมณ์ของความเป็นเด็กชอบอ้อนแฟนหรือว่าอะไรประมาณนั้นนะคะนี่ก็อารมณ์ของคนแบบ มีความรักนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะก็ประมาณว่าอารมณ์แบบ9เหรียญเนาะ สำหรับไพ่9เหรียญเองนั้นนะบางคนมีแฟนหรือว่าคนรักอยู่แล้วแต่ก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังขาดอะไรไปนะมันเหมือนยังขาดจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งไปนะคะมันมีแค่9เหรียญยังขาดอีก1เหรียญใช่ไหมนะคะถึงแม้ว่าคุณจะมีหน้าที่การงานมีตำแหน่งมีเงินมี ธุรกิจหรือว่าอะไรก็ตามแต่ในใจลึกๆคุณโหยหาความรักที่เป็นแบบมาเติมเต็มชีวิตของคุณ นะคะ ถึงจะมีอยู่แล้วคุณก็ยังรู้สึกว่ามันยังขาดอะไรไปอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ แต่บางทีนะอาจารย์คิดว่าชาวราศีพฤษภในช่วงปัจจุบันถ้าใครยังโสดอยู่นะ ประมาณว่าบอกทุกคนว่าตัวเองสบายดีไม่จำเป็นต้องมีความรักก็ได้ขอแค่มีเงินมีงานแค่นั้นก็พอแต่ที่ไหนได้ภายในใจลึกๆอ่ะเจ็บปวดนะ เจ็บปวดทุกครั้งที่เจอคนอื่นเขามีความรักนะโดยเฉพาะ ในช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ยังรู้สึกว่า แทบที่จะไม่อยากเปิดไปหน้าฟีดของ Facebook หรือว่า LINE หรือว่าอะไรเลยนะเจอคนแบบ ถ่ายรูปคู่ด้วยกันนั่นนี่นู่นนั่นนะคะมันทำให้ตัวเองนั้นเสียความรู้สึกแล้วก็รู้สึกเศร้าในใจที่ตัวเองยังไม่มีคู่นั่นเองนะคะ ปากบอกอย่างแต่ใจยังคิดนะอยากมีความรักอยู่เหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่แปดถ้วย ไพ่แปดถ้วยสำหรับชาวราศีพฤษภหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ที่กำลังจะเดินหันหลัง ให้กับคนที่ตัวเองรัก รักมากนะคะรักมากแล้วก็ทุ่มเทมาตลอดทั้งที่เคยแบบ รักกันมาเป็นระยะเวลานานหรือเพิ่งคบกันหรืออะไรก็ตามแต่ก็รักแล้วก็ทุ่มเทมาตลอด แต่ครั้งนี้เขาพยายามที่จะหันหลังแล้วก็เดินมาโฟกัสกับชีวิตของตัวเองให้มากที่สุดนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งปล่อยปละละเลยความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งจนอีกฝ่ายหนึ่งชินชาแล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองได้แล้วอะไรประมาณนี้ เจ็บนะคะเจ็บกับการจากลาครั้งนี้ทั้งที่รักอยู่เต็มหัวใจนั่นเองแล้วก็มีบางคู่ที่แบบ คนนึงทำงานกลางคืนคนนึงทำงานกลางวันบางทีหาเวลามาเจอกันอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้นะคะจึงทำให้มีปัญหาค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของเวลาด้วยเช่นเดียวกันหรือบางคนอาจจะอยู่ไกลกันเพราะว่ามีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีพฤษภนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินธาตุน้ำ นะคะ ต่อมาอาจารย์ขอดูไพ่ในส่วนของอนาคตอันใกล้หรือว่าในเดือนมีนาคมนี้นะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนั้น จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Knight of Cups เด็กถือดาบ Queen of Cups The Chariot และก็ Eight of Swords นะคะ ว้าว ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ชาวราศีพฤษภนะ จับได้ไพ่แบบ Major Arcana ทั้ง 5 ใบเลย หรือว่าไพ่ใหญ่นั่นเองนั่นแสดงหมายความว่า มันจะมีเรื่องใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้ยังไงก็มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกก็คือ อัศวินถือถ้วยนั่นเองนะคะสำหรับไพ่อัศวินถือถ้วยหมายความว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้ถ้าเกิดว่าใครรอคอยว่าความรักหรือคนดีๆใครเขาจะมาจีบหรือจะมาเข้ามาในชีวิตของชาวราศีพฤษภบ้างรอคอยมานานแล้วอะไรอย่างนี้นะคะมีโอกาสเป็นไปได้ว่าคนคนนี้จะเดินเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะ เขาอาจจะเป็นคนที่ ชอบเดินสายหรือเป็นคนที่ชอบเดินทางนะคะหรือบางทีอาจจะเดินทางไปประชุมไปสัมมนาไปเดินทางแบบ มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วทำให้มาเจอกันหรือมาเจอกันแล้วทำให้มีความรู้สึกดีๆต่อกันก็ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับไพ่ใบนี้นะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูดีบุคลิกดีนะแล้วเขาอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทหารหรือตำรวจหรืออาจจะเป็นข้าราชการก็ได้นะคะ บางทีเขาอาจจะมาจากถิ่นไกลจากต่างจังหวัดหรือบางทีอาจจะมาจากต่างประเทศเลยก็มีนะคะ ต่อมานะคะไพ่เด็กถือดาบ ไพ่เด็กถือดาบใบนี้นะมันมีนัยสำคัญนะคะสำหรับคนที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองนะชาวราศีพฤษภที่คบกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองก็จะมาคอยเอาอกเอาใจแฟนเด็กของคุณนะคะด้วยความที่เขามีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองเอาแต่ใจตัวเองดื้อรั้น นะคะคือเขาเชื่อในความคิดความ การกระทำของเขามากเป็นพิเศษนะในช่วงเดือนมีนาคมนี้คุณก็จะคอยเอาอกเอาใจนั่นนี่นู่นนั่นแฟนเด็กอยู่เสมอนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Queen of Cups Queen of Cups นะคะอาจารย์ขอแบ่งเป็น2กรณีแล้วกันเนาะผู้หญิงนะชาวราศีพฤษภนะคุณมีความเป็นแม่บ้านสูงมากนะ ทำกับข้าวก็ได้ดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านดูแลสามีดูแลลูกนั่นนี่นู่นนั่นอันนี้สำหรับคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคุณก็ทำได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็เชื่อฟังสามีอยู่ในกรอบมีความเป็นแม่บ้านสูงว่างั้นเหอะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งสามีบอกว่าแต่งงานกันแล้วเธอควรที่จะ ออกมาจาก การทำงานแล้วก็มาเป็นแม่บ้านดูแลลูกๆอะไรประมาณนี้คุณก็จะ ทำตามที่สามีประสงค์นะคะนี่ก็คือผู้หญิงชาวราศีพฤษภนั่นเอง ในกรณีของผู้ชายชาวราศีพฤษภนะคะประมาณว่าก็ได้ภรรยาดีนะคะเป็นแม่บ้านแม่เรือนแม่ศรีเรือนหรือได้แฟนดีเช่นเดียวกันนะคะ คือเธอดูแลคุณได้ดีระดับหนึ่งนะคะถ้าคุณตกลงปรงใจที่จะ แต่งงานหรือว่าตกลงปรงใจที่จะเป็นแฟนกับเธอแล้วเธอจะดูแลคุณเป็นอย่างดีนะยังไงคุณก็ลองสังเกตดูก็แล้วกันนะในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะมีบุคคลหรือว่ามีผู้หญิงที่แบบ นิสัยหรือว่าสไตล์อย่างที่อาจารย์ได้กล่าวมาเนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณหรือไม่เนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Chariot ไพ่ The Chariot เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎ มีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีกรกฎหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ คือไพ่ใบนี้คือเป็นเกี่ยวกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะหรืออาจจะ อีกนัยยะหนึ่งนะคะ คือแบบชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมีนาคมนี้ใครที่ คุยออนไลน์หรือว่าเข้าเว็บหาคู่นะคะอยากจะมีคู่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษา นะคะคุณอยากจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศหรืออะไรก็ตามนะคะมีโอกาสเป็นไปได้ว่าคุณนั้นจะได้เดินทางไปต่างประเทศเพื่อที่จะไปเยี่ยมเยียนแฟน นะคะหรือเขามีโอกาสจะมาเยี่ยมเยียนชาวราศีพฤษภ ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้นะคะแต่สำหรับบางคนนะคะที่แบบข้ามสเต็ปไปนิดนึงนะบางคนที่กำลังจะรอวีซ่าอยู่นะคะกำลังจะเดินทางไปหาแฟนหรือว่าสามีที่ต่างประเทศคุณมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงนะคะหรือว่าคุณจะไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเลยก็ได้นะสำหรับไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศบางคนนั่งฟังอาจารย์อยู่นี่อาจจะอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็ได้นะคะ นะสำหรับชาวราศีพฤษภนั่นเองนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Eight of Swords นะคะ Eight of Swords นี้เป็นการที่บอกว่าบางทีมันอาจจะมีอุปสรรคในช่วงตอนต้นของการเริ่มต้นนะการเริ่มต้นอะไรก็ตามการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตอะไรก็ตามตอนเริ่มต้นนั้นมันมักจะยากลำบากหรือว่ามีอุปสรรค เสมอนะคะแต่ปลายทางนั้นคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ อาจารย์จึงรู้สึกว่าบางคนนะอาจจะมีคู่นะคะที่เป็นชาวต่างชาติแล้วก็ไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็มีโอกาสได้ไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วคุณจะรุ่งนะคะ work มากนะคะเฮงเฮงเฮงเลยนะคะสำหรับไพ่ใบนี้คือไพ่ที่แบบไปทำงานต่างประเทศแล้วคือดี คือแบบ ใช่เลยอะไรประมาณนี้นะคะบางคนหรือกำลังจะ เรียนภาษาอยู่เพื่อที่จะไปทำงานต่างประเทศนะคะแฟนจะเอาไป อยู่แล้วก็ใช้ชีวิตที่ต่างประเทศแล้วก็ไปทำงานต่างประเทศด้วยก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้ก็ถือว่า โชคดีคูณ2เลยก็แล้วกันนะคะ โอเคในเดือนมีนาคมนี้ชาวราศีพฤษภนะคะก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำธาตุลมราศีกรกฎนะคะ อาจารย์จะขอสรุปไพ่นะให้กับชาวราศีพฤษภเลยก็แล้วกันนะคะ ในเรื่องของความรักนะ Queen of Wands สองดาบ แล้วก็ไพ่5ถ้วยนะคะสำหรับไพ่ Queen of Wands เองนั้นนะคะอาจารย์รู้สึกว่า คุณนั้นมีความมองโลกในแง่ดีนะคะไม่ว่าจะในเรื่องของการทำงานหรือว่าในเรื่องของความรักการใช้ชีวิตในสังคมหรืออะไรก็ตามคุณมีความเป็น friendly นะคะมองโลกในแง่ดีเข้าสังคมเก่ง อะไรประมาณนี้นะคะ จึงทำให้บางทีคุณมองโลกในแง่ดีมากจนเกินไปอาจจะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะทำให้คุณนั้นเสียใจกับความรักนะคะที่บางทีคุณอาจจะไว้ใจเขามากจนเกินไปนะคะจนทำให้ตัวเองนั้นเสียใจมา ก็ค่อนข้างที่จะหลายครั้งเช่นเดียวกันนะคะ โอเคใบต่อมานะคะไพ่สรุปใบต่อมาก็คือไพ่สองดาบ ไพ่สองดาบได้มาบอกว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะมีความรักแบบ เราสองสามคนหรือว่ามีโลกสองใบเกิดขึ้นนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นไม่ยอมเลือกนะคะอยากจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคนอยากจะคบทั้งสองฝ่ายเลยนะคุณรับได้หรือเปล่าถ้าคุณรับได้เราก็อยู่กันแบบนี้แหละเราสองสามคนอะไรประมาณนี้นะคะ ฟังแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดนะความรักมันน่าจะมีสองคนใช่ไหมนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่5ถ้วยไพ่ใบสุดท้ายใบสรุปก็หมายความว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้รู้สึกเสียดายเสียใจนะคะกับความรักหรือว่าความรู้สึกดีๆที่มันจบลงนะคะมันเหมือนความรักที่แบบผ่านไปแล้วแต่เราก็ยังจมอยู่กับสิ่งนั้นหรือบางทีนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าความรักมันจบลงแบบงงๆบางทีก็หายไปเลย นะคะจึงพยายามที่จะค้นหาคำตอบว่าทำไมเขาหายไปนั่นนี่นู่นนั่นนะเหตุผล108นะคะพยายามที่จะหาเหตุผลให้กับตัวเองนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีพฤษภไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ